ก็จริงๆ curator มันก็แปลเป็นภาษาไทยว่าภัณฑารักษ์ ถ้าเริ่มต้นเลยจริงๆ ถ้าเกิดเป็นในสมัยก่อนเนี่ย เวลาถ้าเกิดว่ามันมีพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ curator หรือว่าภัณฑารักษ์เนี่ยจะต้องเป็นคนที่คอยดูแล ผลิตภัณฑ์หรือว่าของ object ต่างๆ ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าพอตอนหลังๆมาเนี่ยคือการที่จะทำนิทรรศการหรืออะไรเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่ทำให้คอลเลกชันพวกนั้นเนี่ยมันสามารถหมุนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ เพื่อที่จะดึงคนเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ แต่อย่างตัวของ TCDC เองเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะของแกลเลอรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวภัณฑารักษ์เองก็คือจะทำหน้าที่ในการที่จะจัดดูคอลเลกชันต่างๆ ซึ่งอาจจะมีการยืมมาจากที่อื่น หรือว่าอาจจะเป็นการสรรหามาเพื่อที่จะเอามาทำนิทรรศการประมาณนั้นค่ะ ถ้าถามนิทรรศการที่ดีคืออะไรคือมันแล้วแต่จุดประสงค์ ถ้าเกิดว่าตั้งใจทำนิทรรศการให้คนเข้ามาแล้วสนุกสนาน ถ้าคนสนุกสนานกลับไปก็น่าจะตอบจุดประสงค์นั้นแล้ว ตั้งใจทำนิทรรศการให้ได้ความรู้ คนได้ความรู้กลับไป ก็น่าจะตอบจุดประสงค์นั้นแล้ว เหมือนกับถ้าเกิดสมมติว่าอยากให้เขาได้ inspiration หรือว่าได้แรงบันดาลใจ แล้วก็แบบเข้ามาได้แรงบันดาลใจกลับไป ก็น่าจะพอแล้ว จริงๆแล้วเราทำหน้าที่เป็นการต่อยอดด้วย แต่ว่าอีกทางหนึ่งก็คือเราทำหน้าที่เป็น resource center ด้วยเหมือนกัน คือคุณสามารถที่จะมาหาความรู้ได้เพียงแต่ความรู้เนี้ยมันไม่ใช่ความรู้ที่เป็นสาระความรู้อย่างเดียว แต่ว่ามันมีความสนุกสนานสอดแทรกเข้ามาด้วยเหมือนเป็นการพักผ่อนที่เป็นการสันทนาการที่ได้ความรู้ไปด้วยอะค่ะ การที่เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกับต่างประเทศ อย่างพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศเอง หรือว่าหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆ จริง ๆ แล้วมันถือว่าเป็น connection ระดับประเทศด้วยเหมือนกัน เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนถ่ายโอนความรู้อะไรต่างๆค่ะ อย่างนิทรรศการล่าสุดตัวไม้ไผ่เองเราก็ทำกับเบบปุซึ่งก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการหัตถกรรมหัตถศิลป์ของไม้ไผ่ มันแล้วแต่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าแบบอย่างนิทรรศการอันหนึงที่เราเคยทำ Mechanic Alive อะค่ะมันจะเป็นเกี่ยวกับหุ่นกล แล้วก็เป็นไม้แกะสลักที่มันสามารถ มีกลไกต่างๆ ได้ อันนั้นเนี่ยเราว่า target ของเราคือครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าคุณพ่อคุณแม่จะพาลูกเข้ามาดูเยอะ มันก็จะไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มนักเรียนละ หรือว่าอย่างไม้ไผ่ที่เมื่อกี้พูดถึงเนี่ยมันก็จะมีแบบระดับโตๆขึ้นมาหน่อยอะค่ะคือแบบเป็นแบบอาจจะเป็นแม่บ้าน หรืออาจจะเป็นผู้ที่เขาสนใจในงานหัตถศิลป์หรืออะไรอย่างนั้น เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าเราหรือว่าผู้ที่เข้าชมมันจะอายุค่อนข้างสูงขึ้นค่ะ จริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราก็ตั้งใจจะพูดเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์การเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์และก็บริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวอย่างที่เราเอามาให้ชมเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างที่มีการสอดแทรกวิธีการใหม่ๆในการมองละกัน คือมองว่า ถ้าเกิดคุณมองเรื่องความงามเอามาสามารถมาทำให้เพิ่ม มูลค่าทางสินค้าหรือว่าบริการได้ หรือว่าคุณอาจจะไปมองอย่างนิทรรศการที่เรากำลังจะทำ ในอนาคตเนี่ยค่ะตอนช่วงกลางปีมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความกลัว คือคุณสามารถที่จะผันความกลัวมาให้เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้ยังไง อันนั้นเป็นนิทรรศการที่เราจะทำเร็วๆนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างมีแบบพอสมควร คือจริงๆแล้วเชื่อว่าการทำงานอะไรก็ตามมันก็มีอะค่ะ แล้วก็การที่เราจะต้องไปแบบยืมของสมมุติว่า เราอยากที่จะจัดนิทรรศการบางอัน อย่างสมมุติตอนนั้นที่ทำอย่าง Marimekko เองหรือ Vivienne Westwood เอง ถ้าเราอยากที่จะไปยืมของของเขามาจัดแสดง คือมูลค่าของของพวกนี้บางทีมันประเมินไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ตัวองค์กรที่เราแบบไปยืมของอะไรอย่างนั้นมาด้วย ส่วนที่ยากอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของคนที่จะเข้าชมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือถ้าเกิดย้อนกลับไปเราเปิดมา 5 ปีแล้ว 5 ปีที่แล้วเนี่ยพฤติกรรมของผู้เข้าชมเองมันไม่เหมือนกับปัจจุบัน คือเมื่อก่อนคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมฉันต้องมีเวลาว่างมาเดินในนิทรรศการเพื่อที่จะดูของอะไรพวกนั้น แต่ว่าณปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเราเห็นทั้งตัวเลขของพิพิธภัณฑ์แล้วก็นิทรรศการที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงจำนวนผู้ชมที่เขาเข้ามาชม แล้วก็เวลาที่เขาใช้ชมเนี่ยเราจะเห็นได้เลยพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะค่ะ